สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนล่าสุดเพจดังคอนเฟิร์มคู่รักเวียร์ เบลล่าสรุปความสัมพันธ์ของทั้งคู่มีข่าวเมาเรื่องคู่รักดาราไม่ลงรูปคู่กันพักใหญ่จนคนสงสัยว่าเลิกกันไหมทำให้หลายๆคนจับตาโพสต์ใน ไอ จี ของเหล่าคนดังซึ่งหนึ่งในคู่ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยลงรูปด้วยกันจนทำให้หลายคนสงสัยก็คือคู่ของพระเอกนางเอกดังอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีนั่นเองครับล่าสุดทางเพจดังเจมอยร้อยแปดก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มความสัมพันธ์ของคู่รักซุปตาต่างช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีถึงเรื่องราวที่หลายคนสงสัยว่าคู่นี้เลิกกันแบบเงียบๆหรือเปล่าทำไมไม่มีภาพคู่นานแล้วและมีบางคนถึงขั้นส่งข้อความไปถามเจ๊มอยเลยทีเดียวงานนี้เจ๊มอยก็ออกมาโพสต์ผ่านเพจของเขาเจ๊มอยร้อยแปดระบุว่าช่วงนี้มีคนแชทมาถามเยอะมากเมืองการไม่ลงรูปคู่ไม่ได้แปลว่าเขาเลิกกันนะโอ๊ยทำไมไม่จำกันเลยตอนนี้ผัวกูถ่ายละครอยู่ที่นั่นไม่มีเวลาเจอเบลงี้รอบที่แล้วสวีทกันจนกูเบ้ปากมึงก็ให้เขาพักกันบ้างฟันธงเวียเบลล่ายังไม่เลิกกันจ้าไม่ลงรูปคู่แต่ยังตามกดไลค์อยู่และฟังนะกูยังเป็นเมียพี่เวียอยู่เช่นกันอิมเมียเวียเรียกว่าชัดเจนแล้วว่าการไม่ลงรูปคู่ไม่ได้แปลว่าเขาเลิกกันอาจจะด้วยจังหวะเวลาที่ไม่ตรงกันเลยทำให้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรือมีโมเมนต์หวานๆออกมาแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ต้องให้เวียและเบลล่าเป็นคนออกมายืนยันถึงจะดีที่สุดเพราะความรักเป็นเรื่องของคนสองคนครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ